สวัสดีครับ วันนี้ครับผมอยู่กับดีเจสมาร์ททุยนะครับโอ้ GM สมาร์ทนะครับ วันนี้จะมา ทำคลิปวิดีโอการแก้เด้งเข้าเกมไม่ได้นะครับ อันดับแรกนะครับให้ไปที่ตัวเกมที่คุณดาวน์โหลดมานะครับผม ชื่อ WZMDASK นะครับ SS2 นะครับ สมมติเราเข้าเกมไม่ได้ใช่ไหมครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บกลุ่มของเซิร์ฟนะครับ มาข้างบนข้างบนสุดเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีให้กดเพิ่มเติมนะครับ เรากดเพิ่มเติมปั๊บมันจะมีลิงก์แก้เกมนะครับผมลิงก์นี้นะครับผมให้เรากดดาวน์โหลดไปเลย กดปั๊บ นี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นสีส้มๆหรือเปล่านะครับ แล้วมันจะเขียนว่าตัวแก้ไม่ติดไวรัส2นะครับ RAR ไฟล์ 1.191791 KB นะครับผมให้แล้วกดสีส้มๆเลยครับ กดดาวน์โหลดปั๊บ ครับผม แล้วเราก็จะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับผม มาหน้าเดสก์ท็อปไปเลย นี่ครับผมเห็นไหมครับ ติ้วติ้วติ้ว ให้เราคลิกขวาครับทำการแตกไฟล์นะครับ อันที่3นะ คลิกขวาแล้วก็อันที่3นะครับ แตกไฟล์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วครับ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้คู่กันนะครับผม ให้เข้าไปตรงที่เราแตกไฟล์นะครับผมเข้าไปปั๊บ ตัวแก้ไม่ติดไวรัสครับเข้าไป นี่ครับ เราจะได้ตัวนี้นะครับผม นี่ครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม ให้เราทำการลาก copy copy ลาก copy แล้วก็ไปไว้ในไฟล์ เกมที่ท่านโหลดมานะครับ แล้วมันเข้าไม่ได้copy เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ copy แล้วก็ คลิกขวานะครับวางลงนะครับ ขึ้นอย่างนี้ให้เราติ๊กถูกตรงช่องนี้ครับผม แล้วก็กด ตรงนี้เลย อันแรกเลย มันก็จะทับไปเลยนะครับผม แล้วตอนนี้ก็จะสามารถเข้าเกมได้ตามปกตินะครับผม ถ้าท่านใดยังเข้าเกมไม่ได้อีก ก็ให้โหลดแล้วก็ทับใหม่เรื่อยๆนะครับผม ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ ทักเฟซมาหาผมเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับผม บ๊ายบาย